ပေါ်လေးလေကောင်းပြီးယုတ်ကလေးကလည်းချောပြီးအန်တာတိန်မန့်ပေးမယ်ခေါワလေးလာပါဗီအလုံးမင်္ဂလာပါဖောဝရီအက်ရှင်ချန်နယ်ကနေပြန်လဲဂျိုးဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးသွားမှာကတော့ဆန်း3000ကြော်တာအကုံချခံပြီးတော့ညနာခွဲစိတ်ပြုပြင်လိုက်တဲ့14နေဆန်းရက်ခွဲစိတ်မှုเนาะအစစအကုန်ဒါကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် ลสสัอาสอนยยไใ้เส้นมูออิมาบัรรีมีอในวาเลอราโจาเียจูสไใจอ๋อเคไมสีรอม่ได้ายอันที่าตเชาีที่ปสวัสดีค่ะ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 เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างค่ะก็โอเคไม่เจ็บเลยเจ็บแต่บวมหน่อยนะแล้วทำหลายอย่างเลย ทำทั้งจมูกทำทั้งคางเนาะแล้วก็ฉีดไขมันทั่วหน้ามันจะระบมหน่อยอืมโอดีหมดเลยนะคะับหรือรอยุบทรงน่าจะสวยเลยนะคะรับว่าคางก็ดีเลยไม่เป็นเตาลี่แล้วนะไม่ดอยู่คนเดียวใช่เรอไปไปสื้อขนมอ๋อ,อครับ ไม่เจ็บเลยเนาะไม่เจ็บเลยอันนี้อันนี้ได้เห็นตัวเองในกระจกยังคะคุณเอสรยังไม่ได้เห็นเราดูอีทีหนึ่งโอเคเตอเต้อยากอยากเห็นแล้วตื่นเต้นเดีเลยเห็นเดียวกันซุ้งสวยแน่เลยสวยคายเห็นมาแล้วหลังทำคางดีเลยไม่ยุวยละ่อย่าเพิ่งไปโดนเลยนะ แต่วันนี้เราจะหนานิดนึงต้องรอยุบหน่อยนะตอนนั้นทำาไปก็ฟังพื้นเลยเยอะเลยเนาะลองเลาะเลาะอะไรต่างๆออกไปเยอะเหมือนกันต้องรอเวลาเข้าที่หน่อยเพราะตรงหน,น้าผาเป็นจะบวมหน่อยนะตรงนี้นตรงนี้จะบวมหน่อยค่ะตั้งแต่วันที่ผา่าเสร <ะ S 2> ็จเนาะนนอาจจะอาจจะนานนิดนึงแต่ยุบเด้ยนบอยคนะปลอดภัะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะหายไปๆนะคะคุณเนซ่าเไวเจอกันค่ะโอเคบ๊ายบายี ก็เดี๋ยวจะมียาให้นะคะตรงนี้จะเป็นพาราแก้ปวดยาแก้ตักเสียแล้วก็ยาลดบวมนะคะกีเคแล้วก็เดี๋ยวมียาฉีดด้วยขวดให้เลคะเดี๋ยวสออมอ่านข้าอันนี้ใชายเขกินหนังอาหารได้เลยเดี๋ยวปรับเตลียวให้

ညညညအပဟွ yeah, yeah. ေတဲ့အဲဒီစီးစီးကတော့ဗားတက်စီးဝိုင်းတိုင်းကြီးစားပါဟွေစီးရားဟောင်းထောင်းတောင်ရတိတ်တိတ်ပေါ့เนาะအတက်မရှူလိုက်ရအောင်ပေါ့ဒါမစရတဲ့ပေအတက်ရှူရပါတယ်အခုကကြတော့ဆရာဝေါ်ကဒီအတက်ရှူရအောင်ပေါ့เนาะဒီတစ်ခေါက်တည်းအားဟာလွှဲထောက်တော့ဖြစ်ပါတယ်ဒါက นักข้าโอเพนเราได,ด้ดูสวยเราดูมัสวยหมเนาะตื่เราเยอะแต่ชิลงมายาวต้างยบ,บปีมาเน้ะนักข้าวนชูยามากก่า้อยเนี่ยิดนอเพนไปห้องเวีนนะดเดบวจะนับหนึ่งถึงสามแล้วก็ดึงออกนะกั้นหายใจไว้นะ หนึ่งสองั้เอ็บไหมาพักก่อนนะมันตึงๆเนาะโอเคไปังเลยนะหนึ่งองเอเก่งมากโตไหมสบายมาก <laughs> หายใจออกแล้ว ไงบ้างคะคุณเนซันสบายมากนะหมอทำเก่งมากไม่เจ็บเลยมไม่เจบ็บสิโครงก็ไม่เจ็บจริงๆแล้วหมอบอกว่าเจ็บสิโครงนิดหนึ่งนะแต่สิโครงก็ไม่เจ็บเลยอันนี้จมกูกเนซันเคยทําจมกูกไปทําแบบธรรมราธรรมราทำไปใสบบซ,ซิลิโคนทำเป็นคลอสนะมันเจ็บจริงๆนะเจ็บนะสามวานันสี่วันเลยอันนี้ทำ open โอเพนกับหมอเบิลมอเบลไม่เจ็บเลยขอโทษนะครับเพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด လုံးဝမနာအောင်ဆမ်းပုံမှန်နှာခေါင်းရိုးရိုးနှာခေါင်း close lock ပူရပါလေ close lock တာတောက်ရက်လေးရက်လောက်နာရတဲ့အခု open lock တာပေါ့နော် open lock လုပ်လို့ရှိရင်တော့အကောင်လုံးဖွ့ဖောက်ရတာပေါ့နော်နှာခေါင်းတခုလုံးဖောက်ရတာလုံးဝမနာအောင်ဆယ်ဝင်ပြောတာလောက်လို့ရှိရင်တော့နှာရိုးအစားထိုးလောက်ရတာလေနှာရိုးမနေနေအောက်ဘောဆမ်းနှာရိုးလို့လုံးဝမအောင်ဘူးခန္ဓာယေပို့ရှိတဲ့လူလားတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆမ်းလုံးဝမနာအောင်ဘယ်နေရာမှာမနာအောင်ဆရာဘောကိုင်နာတော့အဆင်ပြေတယ် တရှိတော့ကောင်းហើយไอเปียวပဲရှယ်တို့ပြောတယ်လည်းမအောင်ကလည်းห่วยตำားเนี่ยตูดเลยလည်းห่วยโทตำားเนี่ยตูดเลยလည်းမအောင်ดิปิดชิรอโนะบ๊ายบายจิติมาอสาราวะติมาလည်းမအောင်อิจิแบตาติเตเลยจนတော်เรชโตเยจิเสสีเน่ผิดตัวไอ่นะอ่าดิป่ะเล่นပြวะเอ้ติละบ้างสวยละสารอออิจิแบตาสเตเตเลยตัวตัวเน่ผิดตัววะอิชโตเย Oh my god အခုလေဆန်လောက်တဲ့ DITX Hospital မှာဆိုရင်လေသူကပြတ်ထားပိုင်းပဲလှုပ်လို့ရတော့မဟုတ်ဘူးခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းပဲလှုပ်လို့ရတယ်ဆက်ကလက်မောင်းသေးအောင်လောက်လိုက်ပါရတယ်ဆက်ကလည်းလက်မောင်းအစီတိတ်မရှိပါဘူးလို့ဆိုတော့ဆက်ရတကူကလေးဝိတ်ချထားပြီးတာဆိုတဲ့လူဖြစ်တော့လေနောက်ဘောက်ကအရန်ပကြီးယူဒါပေမဲ့မဆဲရဲပူကြီးယူတာပေါ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းဒီမှာအပြားကြီးတေးလိုက်ပါရတယ်ဟွိ เฮ้เฮ้ตาตองเยปลอกนี่ป่ะดูตาก็เป่าเป่าเนาะทีมาเป่าบาเลยถอดทาบาเลยเป่าบาอสีถอดทาပြီးတော့ပါเป่าแท้ก็อสีကိုซ้ําပြတ်นะตะคูลุบาเอ่อเปียอสาทูแท้ทาบาได้หุบิวู้เนาะโอเคอ่ะสรุปว่าเชิญอารามป้อเนาะ ဒီပလပ်စတာကြီးလောက်ပို့စစ်စာထားတဲ့တူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ခန္ဓာပဲဖြစ်ဖြစ်ခန္ဓာကိုယ်ပဲဖြစ်ဖြစ်တိုက်တာလုပ်လို့ရပါတယ်ဒီ echo 스캔မှာသွားပြီးတော့ကစကားပြောလို့ရပါတယ်ဆက်အတော့ရောင်နေပါလောဝာနားစိမှုမရှိဘူးဒီလေးဆိုတော့ဆန်ခေါက်ပိတ်ထားတဲ့ဟာကိုသွားဆွဲထောက်မှာဖြစ်ပါတယ်အခုကတော့ပါစတင်ပဲတက်ရွှေ့ရပါတော့အခုဒီနေ့အတော့ရောင်နေပါဒီဟာလေးဖွေးပြင်မှာဖြစ်ပါတယ်တစ်ခါဖွေးတော့ဖေးပြင်မှာဖြစ်ပါတယ် <US une open morally> no မလ like no, no, ောက်ဘူးလားဆိုတော့နှုတ်လောက်ဖို့ water ပါပါလို့ပါတော့မလောက်ပါဘူးသူဟာနဲ့သူရောဆီထားပြီးတာပဲเนาะနှုတ်ဘလုံးကမလောက်ဘူးအစီအစဉ်မရှိပါဘူးစပွတ်မလောက်ဘူးလားပြပြမလောက်ဘူးလားဆိုပြပြပြိုက်ပါဦးဈမအချောင်းနဲ့ပဲໃຊပါတယ် Jesus ရပါတယ် ไอ้ชี่แฮแฮนี่มาเก้าแยกเนี่ยนะโหยเพื่อนไปไงมาไงคิดถึงจังเพื่อนเพื่ออะไรอะ่ะฉันไม่เข้าใจอะ่ะามาันเลไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะไรมันเริ่มอยู่ในเงาวันนี่เอาไปม,มาเก้าแยกหล่าในกองเม้าอ,อา<ห>ย่าเล่าไม่เข้าใจ <c oughs> มันโยนเนี่ย <c oughs> พวกจนะรอระหว่างงานตุยนน้ยเนนินจะเป็นน,นินแน่นท่าข่าวหรือซ้ จะปางต็นตั้งแต่ถามาบรรถถยล่าดอกพวกเนีวยนเดี๋ยวไปนอน่ตีโลบาเนียตะเกงเยตุ้มเลยมตุยตะรอจานไ่่เขามาถ่ายพิดอสคาปยาวเลยเฮยล่า่อยาวเลยแห่ตะเกงเจ้ย์เนี่ยว่าหล่าเนาะอ้ยน้องเนี่ไป่อนเลยเขมาบรเนี่ยว่าล่ะ้อสเปรยพรตูเนี่ยลงว่าไล่จานนีตะเกจยเนี่ยเลยตะกมาไล่จาสเปยตูเนี่ยไล่นาเลยไม่แกกัดลงว่ามันไล่เดียวะเกเล้ย์ยเงาูเต่าแหะ ต Han ีนชาาเนาะเลีงยาวยนเนี like oh, yeah. oh, okay. right. mm ่ยเป็นไงเิเป็นงเจเนี่ยปลาเก้าเย้าหล่ะเลี้ยงเหราเลยมับยองเนาะอ๋องาตีเด้ตนั้นแต่ตงว่าจะแปนตนั้นแต่ทาเดเย้าหลาจะเราปางเก้าอจะมีเงาเบี้ยวเี่ยละตกแค่นักตัวเลยงานเลยเนี่ยเล่าจ้างาตีเฉยแล้วเรส่งเลียวละ โรงงานเราเลิกเดโซร์ล่าซาเปล่าหยาอะไรงานตีฉน่างานยังตีฉนี้ล่าซาหรือเปล่าหยาเลยงานทางเราผลเนาะอุ้ยอเล็กไปหยามาพอจะงี้เจ๊เฮ่อพวกแบบนี้ยเลยไอ้ยินต้องมาตายแน่นอนแล้วว่ามันยังเลยล่ะกรลบาสวัสดีครับหมอบิวนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณเดซานผ่าตัดไปสองทิตย์เป็นยังไงบ้างนะครับก็คุณเดซานเนี่ยก็ทำเรื่องของจมูกกับคางกับหมอไปนะครับแต่ของจมูกเนี่ยคุณเดซานเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ามีปัญหาว่า ฟายบานใกล้ทะลุซิลิโคนลอยนะครับก็ทําเป็นโอเพนปักโครงสร้างและกระดดสิโครงไปนะครับส่วนคางเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์มาค่อนข้างเยอะนะครับก็ทําการขูดฟิลเลอร์ออกแล้วก็เสริมคางเข้าไปนะครับไปดูผลลัพธ์กันนะครับคุณกาลาบานะครับผมหมอโอมครับก็คือวันนี้อยู่กับคุณเนซานครับคุณเนซานเขามาทําโปรแกรมการดูดไขมันต้นแขนครับรวมถึงโปรแกรมการเติมไขมันหน้าครับคือตอนแรกอะครับก็เหมือนจะมีปัญหาว่า รู้สึกว่าหน้าไม่สดชื่นครับแล้วก็มีการเติมบริเวณใต้ตาหน้าแก้มครับบริเวณขมับแล้วก็บริเวณกอกหน้าครับรวมถึงบริเวณแถวแถวข้างใต้คางครับเนื่องจากว่าแต่เดิมอาจจะมีรอยของรอยแผลเป็นเล็กน้อยครับเราเลยใช้โปรแกรมการเติมไขมันเพื่อปรับให้หน้าดูละมุนมากยิ่งขึ้นครับสาจจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ကောင်း줘ဒါအကောင်ကြခံပြီးတော့မြန်မာတွေခနာကိုတွေကိုခွဲစိတ်ပြုပြင်လိုက်တဲ့2025ဒါဘလို့ညာမြင်ကြတည်းဆိုတာကိုကွန်မန့်မှာဝယ်ရွှန်းနေနိုင်ပါတယ်အလုံးမနှုတ်ဆက်ပါတယ်အလုံးမဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲအလုံးမတာချမ်းမီတော့နေလေးဒီနေ့បាញ់សាញ់ကြပါစေခင်ဗျာ